เราผู้หญิงด้วยก็ได้ ตัดเพื่อนผู้หญิงหน่อยผู้หญิงไหวไหม งั้นก็อยู่ตรงนั้นแหละไม่เป็นไรไม่ต้องละมาช่วยตรงนี้ต่อ เราที่ต้องส่งนะ เด็กเราที่เก็บหัวข้างคอเก็บที่ที่ไหนเก็บที่ที่ไหน เก็บที่ที่อย่าให้กล้องมันถ่ายรูปเห็นนะครับ ยังไงได้ขอบคุณครับ
ขออนุญาตนะครับ
ขอบคุณที่พระราชทานนะครับน้องๆไม่ต้องมาขนข้างหลังสุดขนที่อยู่ติดกับเพื่อนเพราะเวลาที่ส่งต่อถุงจะส่งต่อได้นะครับถ้าน้องไปขนข้างหลังสุดมาก่อนเนี่ยมันจะกลายเป็นขนของขยะคือ
ไม่ไหวแล้วพี่ ข้างล่าง น้องเขายกไม่ทัน
ดีนะเดี๋ยวปฏิบัติไปอีกสักช่วงหนึ่งที่จะให้เราถอดหมวกและผ้าพันคอนะครับตอนนี้ก็ใส่ก่อนนะ
อันเนี้ยสารพีอันเนี้ย ของอำเภอเมือง500 ชุด
สารพีกี่ชุดนะครับ สารพีก็500ชุด สารพีก็500ชุด ที่ว่าเลยเนี่ยฮะ อำเภอเมือง500มารอแล้วอ่ะเก่งมา500ใช่ไหมครับ ความปลอดภัยของน้องนสทนะครับเนาะใครจะเป็นลมดึงออกมาก่อนเลยโอเคนะ ไม่ตุ้มว่าที่เหลือ คิดว่ามีงานทำใช่ไหมรอก่อนเดี๋ยวมีงานให้20 นายครับเดี๋ยวไปหาที่เขาตามที่เขาเลย 20 นายตามพี่เสื้อดำที่ยกมือเข้าไปครับโอเค ของพี่พลทหาร4คนพี่พลทหาร4คน